สวัสดีค่ะ แอ้มศิรประภาสุขดำรงค่ะ
อยู่เป็นนะ เจอกันครั้งแรกก็รู้จักเอาใจฉันละ
สำหรับปัญหาของแอมในวันนี้นะก็คือตาที่ไม่เท่ากันพออายุมากขึ้นนะคะ หนังตามันจะเยอะขึ้นแล้วเวลาเราแต่งหน้ามันดูไม่สดใสไม่เหมือนตอนสมัยแบบเมื่อสิบปีที่แล้วอะค่ะ ตามันจะดูเปิดกว่านี้มันชันชัดเจนกว่านี้
ไขมันตรงนี้ไม่ได้เยอะหนังไม่ได้ตกเยอะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนแปลงโครงหน้าอะไรเยอะแยะเนาะแต่ที่กวนใจคือฝั่งนี้ ฉะนั้นวันนี้แผนเราก็คือปรับชั้นนี้ให้เท่ากับชั้นนี้ เพื่อให้คงความสวยแบบเดิม แต่ว่าตัดปัญหากวนใจออก
ก็มีเพื่อนๆพี่ๆแนะนำมาค่ะว่าที่นี่แบบทำตาสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติมาก เราก็อ่านรีวิวมาเยอะด้วยค่ะ ก็เลยไว้ใจเรียกหมอทศที่ Amarante Clinic นี่แหละค่ะ
หลังจากทำเสร็จบวมน้อยมาก วันที่สามก็ไปดูละครเวทีแล้วค่ะ ต่อไปเราไม่ต้องพกสติกเกอร์ไปให้พี่ช่างแต่งหน้า คือแบบดีมากค่ะ รู้สึกเลยว่าแบบตัดสินใจไม่ผิดเลย คุณหมอแนะนำดี แล้วก็มือเบามาก แนะนำเลยค่ะ คุณหมอทศสุดยอดเลย
ขอบคุณนะครับ <laughs>